You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็พาทุกคนมาเที่ยวสวนสาธารณะของน้องหมานั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
Right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have. I have.
เราก็จะเจอสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะ เผื่อว่าใครมีลูกๆหลานๆเด็กๆมา ก็จะได้มาแวะเล่นตรงนี้นะคะ
Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little
เราก็มองเห็นอะไรบนต้นไม้แวบๆนะคะ
เดินเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าค่ะว่ามันคืออะไรกันแน่ จะได้เห็นชัดๆ
So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like
เจอแล้วค่ะ เจอน้องหมาอยู่บนต้นไม้กำลังเดินลงมา เห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ย มีผู้ใหญ่คนนึง มีเด็กคนนึง แล้วก็น้องหมากำลังเดินลงมาจากต้นไม้ค่ะ แต่ อุ๊ย ดูสิ ดูสิ โอ้ ในที่สุดเจอ เดินลงมาแล้ว
I show you something you never had, never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on.
น้องหมาก็กำลังเดินกลับขึ้นไปบนต้นไม้อีกรอบนะคะ เก่งมากๆอ่ะ ดูสิ ฉลาดสุดๆไปเลยอ่ะ ตัวใหญ่มากด้วย ปรบมือค่ะ <laughs>
In your head, you say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional.
เด็กผู้ชายก็กำลังจะสไลด์ตัวเองลงมาจากต้นไม้นะคะ ดูกันว่าจะเป็นยังไง เด็กที่นี่ก็คือฝรั่งเขาเลี้ยงลูกให้แบบว่าลุยเองปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ ประมาณแบบยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์อะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อมาก็เราลองปีนขึ้นไปนะคะ บนต้นไม้แต่ว่ารองเท้าเราก็จะลื่นๆหน่อย เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองนิดนึง เด็กน้อยก็รอเราอยู่บนต้นไม้ค่ะ น่ะ ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว
Off in your head, you say I'm a little odd. I love to Make a mess. Guess I'm a little, guess I'm a little.
คิดพ้อสมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยตอนอยู่ประเทศไทยนำบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะขึ้นต้นไม้เล่น โอ้ย
I love to make a mess. Guess I'm a little.
เด็กน้อยบอกว่า เนี่ยดูสิคุณดูผมนะ เนี่ยนอนลงแบบนี้เลยเห็นไหม สบายจะตาย <laughs> เด็กเนาะเด็ก
Like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off.
Yeah, be careful.
Love you right back. Moving in, moving on.
Baby, can you give him a hand coming down?
Turn it on, turn it off.
Yeah, give him a hand. Hold his hand when he's coming down. He doesn't have a foothold.
But you love me like that.
Give him a hand so
พ่อ แม่เด็กก็เดิน
he doesn't have his legs aren't long enough.
มานะคะดูสิทุกคนเห็นหมาน้องหมาตัวนั้นไหมอะที่ผู้หญิงคนนี้แบบตัวใหญ่มาก น่ากลัวมาก ตัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง โอ้แต่ย่านหายเอา แต่ว่าเข้าเจ้าก็เลี้ยงดี เลี้ยงหมาแบบว่าดีมากเลยทีนี้
Good, good.
Guess I'm a little
<laughs>
unconventional. Oh, oh.
Yeah, Nipa, he's the king. Remember, he's the king. He knows this tree. He knows this tree inside and out. No problem.
So call it what you want it.
I want to go up there. I'm done taking video.
'Cause when I leave you like that, it's
ลุงก็จะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
what I had, I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hand.
นี่นะคะทุกคนก็เป็นสถานที่ที่มีแม่น้ำด้วยเอาไว้ให้สุนัขหรือน้องหมาวิ่งเล่นนะคะ แบบชายฝั่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
Never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off.
เป็นบรรยากาศคล้ายๆกับว่าพาน้องหมามาพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเพื่อนเล่นมีอะไรอย่างเงี้ย มีกิจกรรมให้ทำ พาวิ่งเล่น พาเจอเพื่อนอะไรประมาณนี้
I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little Unconventional.
ผู้คนก็แบบว่าพาน้องหมาออกมาเปิดหูเปิดตาออกมารีแลกซ์ออกมาผ่อนคลายนะคะ เพื่อไม่ให้เขาอดอู้อยู่แต่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ดีมากนะคะ ดีดีดีจริงๆ
I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little, guess I'm a little. Light bulb goes off in your head. You say I'm
Okay, which tree is Nipa in?
ส่วนตัวเรากลัวหมากัดนะคะ ก็เลยรออยู่บนต้นไม้ เห็นไหมอ่ะ
There she is.
<laughs> ขาวๆอ่ะ นี่แหละเราเองรออยู่บนต้นไม้ค่ะ ต่อมาก็พาไปดูว่าเวลาน้องหมาเล่นน้ำหรืออะไรเสร็จแล้วก็เขาจะมีที่อาบน้ำให้น้องหมานะคะ เราก็เตรียมผ้าขนหนูเตรียมอะไรมาเช็ดตัวหรือว่าเช็ดอะไรให้น้องหมาก่อนที่จะพากลับบ้าน สะดวกสบายจริงๆค่ะที่นี่ รับรอง
Smells amazing right here.
And that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have.
So you can wash off your dog after they play in the sand mud. Yep. You got to bring Silo and
Turn it on, turn it off.
ทำไมเด็กน้อยมองเราด้วยสายตาแปลกๆ
Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd.
รถคันนี้ก็คือเป็นรถของเด็กน้อยที่อยู่บนต้นไม้กับเรานะคะ
Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands.